สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss อีกแล้วนะคะ เรากำลังออกไปดูคอนเสิร์ตจ้า ใครอยากช็อปช็อปได้นะคะป้ายาเก่งนะเนี่ยหอมมากอุ้ยมันอร่อยด้วยอ่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปคอนเสิร์ต KCON นะคะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่และรวบรวมศิลปินเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนก็เลยถือโอกาสมา vlog ให้ทุกคนดูเลยละกันว่าบรรยากาศงานเป็นยังไงบ้าง เผื่อว่าเขาจัดปีหน้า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 ไปเนี่ยมาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโอเค ปีหน้าฉันต้องไม่พลาด ใช่แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้ขับเองนะคะล่าสุดก็คือเหมือนเราอัดคลิปแบบนี้แหละเหมือนเราทำแบบเนี้ยเราเหมือนคนขับรถแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าคุณตู่ไม่ต้องขับไปถ่ายไปก็ได้นะครับฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนขับ แต่พี่อ๊อฟเป็นคนขับ ฉันแค่ทำมือเหมือนคนขับรถเฉยๆ <laughs> ซึ่งงานที่เราไปในวันนี้นะคะก็คือ KCON Thailand 2023 นะคะทุกคน จริงๆห่างหายไปนานมากนะ เพราะว่าล่าสุดก่อนโควิด ปีนั้นอะเราได้ไปเป็นเหมือน guest เฉยๆนะไปร่วมงานอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูในคอน ซึ่งปีนี้ฉันได้เข้าไปดูในคอนแล้วจ้า ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกศิลปินก็คือมาแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเลยเพราะว่ามาเยอะมากจริงๆมี BamBam (G)-Idle นะคะ iKON JO1 Xikers นะคะ ซึ่งวงนี้เป็นวงน้องชายของ ATEEZ นะคะ แล้วก็ Mbitious นะคะ แล้วก็ P1 Harmony แล้วก็ 8TURN นั่นเองนะคะ โอ้โห เยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะเรามาดู (G)-Idle นั่นเอง ฉันชอบ (G)-Idle มากจริงๆ ก็เลยโอเคอยากมาดูสาวๆนะคะวันนี้ แล้วก็ KCON นะคะจะพิเศษกว่าคอนเสิร์ตอื่นๆ ตรงที่ว่าก่อนคอนเริ่มเนี่ยเขาจะมีโซนด้านนอกอะทุกคนเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ มีของให้ซื้อแบบเยอะแยะมากมาย เราเลยต้องไปก่อนเพราะฉันจะไปเสียเงินจ้ะซึ่งก็จะมีกิจกรรมนะคะ แล้วก็มีให้เราแบบว่าไปเดินเล่นใดๆอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าที่ปีที่แล้วเนี่ยตู่ก็ได้ไปมีเวทีเล็กๆ ของตู่ที่ไปสอนแต่งหน้านะคะ ก็จะอยู่ในโซนด้านนอกเนาะ ตอนนี้นะคะคุณเนยก็คืออยู่ที่งานแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังรีบไปนะคะ ทุกคน อีก 15 นาทีถึง (G)-Idle เจอกันหน่อยวันนี้ไปค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราถึงงานแล้ว ซึ่งตอนนี้ตรงที่เรายืนอยู่นะคะ ชื่อโซนว่า Convention นะคะ ทุกคนจะเป็นโซนที่แบบมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนเกี่ยวกับแบบบูธศิลปินต่างๆ กิจกรรมให้ร่วมเล่นเกมนะคะ แล้วก็ขายของเกี่ยวกับ K-POP หรือว่าจะเป็นโซนที่แบบขายเครื่องสำอางอะไรเงี้ยคือเยอะมาก ใครที่เป็นติ่งมาตรงนี้ก็คือละลายซับละลายหายไปหมด ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคน ATEEZ กำลังอยู่บนเวที ซึ่งเป็นเวทีที่ฉันต้องขึ้นพรุ่งนี้เธอว่าฉันจะต้องเดินไปเหยียบในที่ที่เขาเคยเหยียบ เธอว่าฉันรู้สึกยังไง ตอนนี้นะคะมีไอเทมเกาหลีเกาใจแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ที่เลิศที่สุดนะคะทุกคนก็คือตัว K-COLLECTION นั่นเอง ซึ่งอยู่ข้างๆเราเลยตอนนี้ โซนนี้นะคะเขาขายสินค้าที่นำเข้ามาจากเกาหลีทุกคน ซึ่งมีเยอะมากๆนะคะ ไม่ต้อง pre-order อีกแล้วจ้า เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ
하나, 둘, 셋.
ข้างในแน่นอะ
ต่อไปเป็นยอฟังครับคุณคุณหลุงนะครับเชิญตรงนี้ฮะ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ทางโซน K-COLLECTION ซึ่งมีของเยอะมาก แล้วคือมีหนึ่งแบรนด์ที่กลิ่นมันหอมมากเหมือนฉันอยู่ในป่า ก็เลยจะมาถามเขาว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันไหนเมาส์หน่อย อันนี้เป็นแบรนด์อะไรคะ 안녕하세요
แบรนด์ META FORET ค่ะ Meta เนี่ยมันเป็นการก้าวข้ามก้าวพ้นส่วน
ค่ะ
Forest ก็จะพ้องเสียงกับคำว่าป่าค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรานำส่วนผสมจากธรรมชาติเพื่อที่จะให้รู้สึกสดชื่นผิวได้ผ่อนคลายเหมือนเวลาที่เราเข้าไปในป่าอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ว้าวแล้วคือกลิ่นหอมมากจริงทุกคน ตรงนี้คือกลิ่นมีความ relax มากเนาะมันดูมีความธรรมชาติมากเลยตัวไหนแบบน่าโดนคะ
ใช่ค่ะ จะเป็น3ลายอะค่ะ ลายแรกอะค่ะ จะเป็นชื่อ 12 PM ค่ะ ช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เขาเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ผิวได้ผ่อนคลาย จะเน้นไปที่สกินแคร์ที่ดูแลผิวค่ะ
ค่ะ
จะมีตัวโทนเนอร์ cleanser เซรั่มแล้วก็เป็นกันแดดค่ะ
น่าสนใจมาก ถ้าใครอยากช็อปได้นะคะ แบรนด์นี้ปังมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าตอนนี้นะคะเสียงดังนิดหน่อย
For free ตอนนี้นะ
อันนี้อยู่อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ
ได้ไปละหนึ่งชิ้น
น่าสนใจมาก สวัสดีค่ะ
ได้ลุ้นรางวัลเพิ่มอีกค่ะมาเรียกมาเรียกมาเรียก
ไหนแบรนด์นี้มันเป็นยังไงคะน่ารักมากเลยอ่ะ
แบรนด์นี้นะคะชื่อว่า Honesty ค่ะเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของ
ชวนเพื่อนมาเยอะๆนะตอนนี้แจกของรางวัลกันค่ะ แจกค่ะ
Eco Friendly
ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะจะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
นี่ค่ะเป็นมาสนะคะสำหรับมาสคอสวยๆของเรา
ได้รับการรับรองวีแกนมาด้วย แล้วก็มีการทดสอบว่าเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาต่อผิวไม่ดีไม่ส่งผลอะไรเลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะคะมาลุ้นใครจะได้ เพิ่มมา
มี product ตัวไหนน่าสนใจบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บกับรางวัลเพิ่มเติม
ตัวที่นิยมมากที่สุดจะเป็นตัวนี้ของทางแบรนด์
ซึ่งคุณอาจจะได้รางวัลเพิ่มเติมแต่กิจกรรม
นี่ตัวนี้นิยมมากนะคะ
ตัวแพ็กเกจอันเนี้ยค่ะเขาดีไซน์เพื่อแบบรักสิ่งแวดล้อมแล้วถ้าดูในตัวขวดอันเนี้ยค่ะมันจะไม่มีตัวสปริงก็คือสามารถเอาไปแบบ
ฟรีฟรีทุกอย่าง ไปซื้อสินค้าคอลเลกชันนะคะได้รับ 3สแตมป์เรียบจะได้สิทธิ์นะคะในการที่
อันนี้
รีไซเคิล
จะ
ใช้ได้
ได้
ลุ้นรางวัล
ไหมคะโอเค
ค่ะ
lucky draw กับเราด้วย
เอาไปรีไซเคิลก็ได้หรือว่าแกะฉลากแล้วก็เอาไปใช้ใหม่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
เอาละเชิญเลยค่ะ เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาสแกน QR code เลย
อุ๊ยธรรมชาติมากไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะจะเป็นกลิ่นที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลย
Our Insurance แล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ
คนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้
ใช้ได้ค่ะมีเป็นตัว certificate ออกมาเลยด้วยว่าเขาได้รับการ
เทรดเว็บนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ K15 นะคะ
test กับผิวคนมาแล้วว่า
K15 นะคะอยู่ตรงข้ามกับ
มันไม่เป็นอันตรายต่อผิวจริงๆใช่ค่ะใช่
stage ของเราตรงนี้ค่ะ มาสแกนได้เลยค่ะ
แบรนด์นี้เลิศแบรนด์นี้เลิศ
ใช่
ไหนเมื่อกี้อยากให้อะไรคะเมื่อกี้วิ่งไปจะให้ของเลยบอกว่าเดี๋ยวของมาถ่ายเลยละกัน
ได้เลยลูกค้าค่ะ มาเลยค่ะ follow ได้เลยจับ
ใช่
โอ้โห
ฉลากขึ้นมาแล้วแบบได้เจอเป็น
ให้เยอะเลย
number one
ใช่
ขอบคุณ ค่
two three
คือทางแบรนด์
ะ
four you can get more
เขาอยากเตรียมมาให้เพราะว่าคิดว่าการที่เราได้ใช้เองเนี่ยมันก็จะได้รู้ว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
stamp with ตอนนี้รีบเลย
ได้เลยได้เลย ขอบคุณมากค่ะเป็นคนผิวแพ้ง่ายพอดีเดี๋ยวต้องลองแล้ว
สแกนปุ๊บรับปั๊บค่ะสแกนปุ๊บรับปั๊บเลยค่ะเลยนะคะลูกค้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ 감사합니다
สมาร์ทโฟนมาสแกน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะคะ ที่เราเห็นสีแล้วน่ารักมากคือเป็นสีชมพู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเมาส์เลย
แบรนด์นี้ค่ะ ชื่อแบรนด์เซเลนัสตื่นเต้นนิดนึงเลยเจอพี่ตู่
glitter สวยนะวันนี้ดู soundtiss แต่งหน้าใช่ไหม
ใช
เนี่ยเก่งมาก
่ ชื่อแบรนด์ SELENUS นะคะ แบรนด์นี้ก็จะเป็น clean beauty ค่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นทุกอย่างเป็น clean หมดเลย ตั้งแต่ตัว product ไปจนถึงตัว packaging เลย ตัว packaging ก็ได้รับการรับรองเหมือนกันว่ามันไม่ได้ส่งผลเสียต่อธรรมชาตินะคะไอนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 5 ตัว โดยทุกตัวจะมีส่วนผสมหลักเป็นโกฐจุฬาลัมพาค่ะ ซึ่งมันโกฐจุฬาลัมพาปลูกที่เกาะคังวา ซึ่งเป็นที่ที่แบบบรรยากาศดีไม่มีมลพิษก็จะได้ตัวโกฐจุฬาลัมพาที่ดีที่สุด แล้วก็นำมาสกัดเย็น สารสกัดก็ยังอยู่ครบ แล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น เหมาะกับผิวแบบเป็นสิว ตัวที่วันนี้มาออกงาน แล้วคนไทยดูชอบที่สุดก็จะเป็นตัวแอมพูค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเหลวแล้วเป็นไงคะ
เกลี่ยง่ายมาก
ใช่ไหมคะ แล้วก็เย็นๆไหมคะ
เย็นๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะมีฤทธิ์แบบในการ cooling ผิว
แล้วไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยเนาะ ดูแบบปลอดภัยกับผิวมาก
ค่ะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ
ATEEZ เขากำลังเต้นอยู่ <laughs> เขาหล่อมาก แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสกับสิ่งนี้ก่อน
แอบอยากแนะนำ present อีกตัวหนึ่งลองแตะดูเราจะรู้
ได้ อ๋อ โอ้
เป็นไงขึ้นไหมคะ
เนื้อมันแน่นมากเลยอะ
นี่ใช่ แต่ว่าทาแล้วเป็นไง
เบามาก คือตอนแตะเนื้อรู้สึกว่าเนื้อมันแน่นมาก แต่พอทาลงไปแล้วเนื้อบางเบามากทุกคนป้ายยาเก่งนะเนี่ย
แน่นอนเราลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากแบรนด์นี้ไปด้วยนะจ๊ะ แบรนด์ต่อไปมาแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนอันนี้ชื่อแบรนด์อะไร พรีเซนเตอร์คือใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนของเจ้าของแบรนด์
หรอ หล่อจังเลย <laughs> สนใจผู้ชายอีกแล้ว อ่ะโอเคค่ะ แบรนด์นี้เป็นยังไง
ชื่อแบรนด์ชื่อ NICHE STITCH นะคะ จะเป็นน้ำหอมสำหรับเสื้อผ้า
อ๋อ น้ำหอมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่คือฉีดได้หมดเลย คือจะเป็นผ้าปูเป็นตุ๊กตาที่เป็น fabric คือได้หมดเลย
หอมมาก
มีทั้งหมด 8 กลิ่น
หอมมาก กลิ่นเหมือนเพิ่งแบบซักผ้าเสร็จอะ
ขายดีสุด
จริงเหรอ กลิ่นนี้ขายดีสุดด้วย อันนี้คือหลังกินปิ้งย่างปุ๊บต้องฉีด อุ้ยหอมมาก อันนี้กลิ่นพีชทุกคน
บอกว่าอ๋อสวยมากก็เลยแนะนำเป็นกลิ่นนี้
ได้ค่ะ กลิ่นแบบเป็นกลิ่นคนสวยใช่ไหม
ได้ใช่
กลิ่นอันนี้เขามีความแบบว่าเซ็กซี่เบาๆ ดูแบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ย หอมมาก อันนี้หอมมาก เหมาะมากกับใครที่รู้สึกว่าเราไปข้างนอกแล้วกลัวเสื้อผ้าเหม็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเลิศนะคะทุกคน ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีนามบัตร
แบรนด์นี้น่าสนใจมาก และตอนนี้เราเจอกับ guest สุดพิเศษก็คือน้องพลอยน้องฝึกงานของเรา ที่มาดูATEEZ เป็นยังไงเมาส์เป็นยังไง
น่ารักมาก
ร้องไห้แล้ว
ดีใจ
เขาหล่อไหมเขาหล่อไหม
เขาหล่อที่สุดเลยอ่ะ
ยุนโฮเป็นยังไง
พี่ดูน่ารักที่สุด
ไอที่นี่ทุกคนเก่งมากตรงนี้
โอเคลูก
ขอบคุณ
enjoy
น้องพลอยนะคะ และนี่ก็เป็นแบรนด์ต่อไปนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก เพราะว่าเขาขายเป็นคอลลาเจนใช่ไหมคะไหนเมาส์เลย
ตัวนี้จะเป็น gummy คอลลาเจนวิตามินซีค่ะ ซึ่งก็คือเป็นไงคะรสทับทิม
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ ก็ใน 1 วันเนี่ยทาน 3 เม็ดก็คือจะเพียงพอต่อวันแล้ว ส่วนอีกอันหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีนะคะ ของทางแบรนด์อีกอันหนึ่งจะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือจะเป็นตัวกลูตาไทโอนเป็นแผ่นฟิล์ม patch ค่ะ วิธีการทานก็คือ เอาแปะไว้ที่เพดานปากค่ะ
อ๋อ เหมือนสมัยก่อนที่แบบเป็นแผ่นๆ
ใช่ เหมือนขนมสมัยก่อน
ก็แปะไว้ที่เพดานปากข้างบนใช่ไหมคะ
แปะเพดานปากแล้วมันจะละลายไปเองค่ะ
อุ้ยมันอร่อยด้วยอ่ะ
เป็นรสมะนาวใช่เพราะปกติกลูตาไทโอนเขาจะมีกลิ่นของเขานิดนึง มันจะละลายในปากเลยแล้วมันก็คือจะให้ผลแค่อยู่ด้านบนจะช่วยในเรื่องความกระจ่างใส แล้วตัวนี้ก็คือขายดีมากในเกาหลีตอนนี้แล้ว
ตอนนี้คือกินหมดแล้วอร่อยมาก มาชิตา
แต่
มาชิตา <laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก
เขาก็จะให้เป็นของขวัญไปด้วยนะคะเป็นของตัว
ได้ขอบคุณค่ะ อันนี้คือให้เลยเหรอคะ ดีใจจังฉันจะกินทั้งวันเลยจ้ะ โอเคทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่น่าสนใจมาก อันนี้มีขายทางไหนคะ
ตอนนี้ก็มีใน Shopee เมืองไทยแล้วค่ะ
เลิศมีใน Shopee แล้วนะจ๊ะทุกคนไปซื้อนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลยเลิศ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามาในโซนของเครื่องสำอางกันบ้างนะคะ แบรนด์อะไรคะเมาส์หน่อย
อันนี้เป็นแบรนด์ iBing นะคะ บริษัทเขาเป็น entertainment แล้วเขาก็มาทำเป็นเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ค่ะ packaging เขาจะน่ารักมาก เขาจะเน้นใช้สีม่วง เพราะว่ามันเป็นสีของวง BTS
อ๋อ
ใช่ glitter จะเป็นตัวที่คนสนใจเยอะมาก
อุ้ยน่ารักมากทุกคนดู อันนี้ทาที่ตาได้เลยไหมคะ อยากทาเลยตอนนี้
ได้ได้ค่ะ
ขอทาเลยเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทา glitter มาพอดีอ่ะทุกคนนี่อ่ะดูนะ วิงเลย พร้อมขึ้นคอนแล้ว ฉันพร้อมขึ้นคอนแล้วจ้า อันนี้มีขายทางไหนบ้างคะ
อันถ้าในไทยจะมีใน Shopee นะคะ ชื่อร้านว่า orjangmall.th
ทุกคนอันนี้สามารถหาซื้อได้นะคะใน Shopee ยังไงเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Fanclub Booth เดี๋ยวเรามาเมากันว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นติ่งวงอะไร โอเคมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้บูธวงอะไร
Kep1er ค่ะ
ขายหน่อย
เป็นวงมาจากรายการ Survival ค่ะ Girl Planet มีสมาชิก 9 คนค่ะ
แล้วคือมาบูธนี้คือได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมค่ะ พรุ่งนี้จะมีแจกของรางวัล
ว้าว มีแจกของด้วย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปบูธต่อไป ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แต่งตัวปังไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฟังพินาศแล้วค่ะตอน
ไม่ปังมากปังมากสามารถขึ้นโชว์ได้เลย วันนี้มาดูใครจ๊ะ
วันดูJO1ค่ะ
ขายหน่อยวงนี้ยังไง
วงนี้คือหล่อทุกคน
วันนี้คือเราแต่งตัวมาแบบเขาต้องเห็นเรา
ใช่ค่ะ เขาต้องเห็นเรา
ไหนวันนี้แบบแนะนำ makeup หน่อยป้ายยาหนึ่งอัน
แป้งฝุ่นตัวนี้ค่ะ
บานิล่านะคะทุกคนแป้งฝุ่นป้ายยาแล้วหนึ่งขอบคุณนะคะใช้แล้วสวยอย่างนี้เลยไหม
makeup อยู่ทนทั้งวันแน่นอนค่ะ
เลิศเลิศเลิศขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่เห็นโซนนั้นนะคะก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอาหารนะคะปีหน้าใครมาก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าที่นี่มีของกินฮะมีที่นั่งด้วยแบบ feel เกาหลีสุดๆแต่ตอนนี้เรายังไม่หิวเราขอไปเดินดูก่อนมีอะไรอีกบ้าง และน้องเนก็ตรงนี้ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มาดูใคร
มาดูเจโดค่ะ
เจโดใช่ไหมดูใครจ๊ะ
ค่ะ เจโดค่ะ
ดูเจโดหมดเลย
เจโด
ขอเครื่องสำอางหนึ่งอย่างอยากป้ายยาใคร
หมายถึงว่าอยากป้ายยาในวงใช่ไหมคะ
อ่ะป้ายยาวงก่อนก็ได้มา
อ๋ออูกีค่ะ
โอเค
อูกีเสียงเพราะมากอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าอูกีเสียงเพราะขนาดไหน
รอดไหนไหนแนะนำใคร
น้องชูฮาค่ะ
โอเค
น้องน่ารักมาก
น่ารักมากจริงไหนป้ายยาใครจ๊ะ
มินนี่ค่ะ
มินนี่อยู่แล้วสาวไทยอ่ะขอเครื่องสำอางหนึ่งอย่างที่ทุกคนอยากป้ายยาและชอบใช้ที่สุด
เป็นแบรนด์ Color Glam รู้ glitter ใต้ตาค่ะ แล้วมันแบบมันพุ่ง
มันพุ่งมาก
พุ่งมากแบบตะโกน มันมีโค้ดของ KCON อยู่นะคะ อยู่ใน
เธอเป็นตัวแทน
Shopee
KCON มาหรือเปล่าเนี่ย
ผู้ขายเรียบร้อยแล้วค่ะในทวิตเตอร์
นี่เป็นแอบเป็นทีมงานมาปลอมตัวหรือเปล่าแต่ถ้าอยากได้เครื่องสำอางดีๆต้องเข้าไปดูใน Shopee โอเคไหมเก่งมากทุกคนรอดค่ะอันนี้คือ
Giveaway ของ ATEEZ ค่ะ
อันนี้เปิดได้เลยไหมคะ ว้าว หล่อมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เขาหล่อมากและนี่นะคะก็จะเป็นเวทีที่ฉันต้องขึ้นวันพรุ่งนี้ฉันต้องยืนอยู่สอนแต่งหน้า ด้วยเวทีที่ใหญ่ขนาดนี้คุณว่าดิฉันตื่นเต้นไหมสวัสดีค่ะมาสัมภาษณ์เลยขอไมค์สวัสดีค่ะเราเจอคนปังอีกแล้ววันนี้มาดูใครคะ
มาดูATEEZ
อุ้ย เราพรุ่งนี้มาหรือเปล่า
มาสิ
พรุ่งนี้หนูขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ 4:30
ได้
คุณพี่ต้องมาหนูบีบแขนอย่างนี้เลยว่าคุณพี่ต้องมาเพราะมี special guest คุณพี่ต้องมาจริงๆพรุ่งนี้
มี ได้ค่ะ
เพราะว่า special guest คือ ยังไงคุณพี่ก็ต้องชอบอยู่แล้ว
ได้ได้ได้ใครมาเราก็ enjoy
<laughs> ขอถามหน่อยว่าป้ายยาเครื่องสำอางหนึ่งอย่างที่มีขายใน Shopee คุณพี่อยากป้ายยาเครื่องสำอางชิ้นไหนคะ
เราใช้ไอเนี่ยตัวเขาเรียก cushion
Cushion
ใช่ ทั้งแบบสีเขียว สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคหมดเลย
ใช้ดี ใช้ดีจริงใช้ดีจริงคุณพี่
ดีจริงปังปุ
รอดอ่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะมาฉันเจอเหยื่ออีกแล้ววันนี้มาดูใคร
ขอบคุณนะ
มาดู
เอเทิร์นกับ iKON ค่ะ
8TURN ค่ะ
โอเคแล้วพรุ่งนี้มาอีกหรือเปล่าพรุ่งนี้ 4:30เราอยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
มี special guest นะ
ได้จะทิ้งแบบ
ได้
ศิลปินคนอื่นเพื่อมาดูพี่ตู่เลย
จะยืน
เธอต้องมาตรงนี้เธอจะไม่ตื่นเต้นฉันหรอกเธอจะตื่นเต้นกับ
พี่ตู่จะต้องเห็นหนูแน่นอน
special guest ค่ะ ไม่บอกกันนะว่าใครแต่เมย์เธอจะต้องตื่นเต้นแน่นอนอ่ะโอเคขออนุญาตถามว่าให้ป้ายยาเครื่องสำอาง1ชิ้นจะป้ายยาอะไรถ้ามีขายใน Shopee ก็จะปังเพราะว่าทุกคนซื้อตามได้
ลิฟกิโกะค่ะ
ลิป Kiko ใช่ไหม Kiko Milano ปะ
ใช่ กิโกมิลาโน
มันติดทนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันเลิศ ฉันเหมือน review แทนเขาว่าตอนเนี้ย
แต่จำสีไม่ได้
เธออยากได้ยาอะไรจ๊ะ
lip tint ของ Super Shade
เออเลิศ
รุ่นมูเตลูอ่ะ
อ๋อ โอเค
ทาง่ายแล้วแบบติดดี
โอเค มีอยากฝากร้านฝากอะไรไหมจ๊ะ
ฝากตามคุณอูจือด้วยนะคะ โชซึงยอนค่ะ เขาบอกเขากำลังจะทัวร์คอนนะคะฝากด้วยค่ะ ใช่
เจอแน่ ขอบคุณค่ะ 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 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เราเดินออกมาจากโซนนั้นแล้วนะคะกำลังจะเข้าคอนนะคะ ตื่นเต้นมากทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศข้างในคอนมาให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็ถ้าใครที่ดูเมื่อกี้แล้วโดนป้ายยาอะไรสามารถไปซื้อได้นะคะใน Shopee เลย K-COLLECTION ก็คือเครื่องสำอางแบบฉ่ำๆ มีแบบสกินแคร์ มีอาหารเสริมมาจากเกาหลีนะคะ ทุกคน ตอนนี้ขอตัวไปเข้าคอนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ค่ะ ไม่ได้มาวันนี้ด้วย มาพรุ่งนี้ แต่โชว์อยากโชว์ว่าได้มา ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในงานแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนี้นะคะเราได้เพื่อนใหม่ค่ะทุกคน <laughs> ไหนคะมาดูวงอะไรขายเร็ว
P1harmony นะคะ เป็นวง ไม่ใหม่แล้วแต่ว่าน้องเดทช่วงโควิดก็เลยไม่ได้มาไทย เพิ่งมาเกือบจะ3 ปีแล้วค่ะ
ว้าว
ใช่ แต่น้องดีทุกคนเต้นดีแล้วรอดูเลยค่ะทุกคน
รอดูเลย
กรี๊ดแน่นอน
รอดูเลยค่ะ เลิศเกินอะเอาจริงๆขนาดอยู่ตรงความมืดเขายังหล่อมากเลยแก
สวัสดีจ้า
เขาบอกมา
She enjoy world
ปังมากทุกคนปังมาก เก่งมากค่ะ เลิศแต่งไงเป็นเลิศ
다시 도로 Shining shining yeah. What's your problem baby? 눈치 보지 말고 하고 싶은 대로 hey, yeah, yeah. 끌리는 대로 hey, yeah, yeah.
วันพรุ่งนี้นะครับผม KCON จะจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกครั้ง
ใครหรอ เออแล้วทักทายใครดีอะ กูตายไปหรือยังอะตอนเนี้ยเหมือนกูอยู่บนสวรรค์เมื่อกี้ กูเหมือนอยู่บนก้อนเมฆอะ
เอาไงอะ
ตายไปแล้วกูตายไปแล้วมึง
โอเค
ตายไปแล้ว ได้ค่ะ วันนี้มาดูใครฮะ
วันนี้มาดู (G)-Idle
อุ้ยเหมือนกันเลย หน้าเหมือนมินนี่เลย เฮ้ย ขอถามหน่อยถ้าให้ป้ายยาเครื่องสำอางหนึ่งชิ้น เธอจะป้ายยาอะไร
จะป้ายยา Dolly Eye
Dolly Eye ของอะไรมี
Etude
Etude เลิศ
แบบหมุนหมุน
อ๋อเลิศเลิศเลิศ
คือเป็นไอเทมกันตาย
เออดีมากเลิศ
ยังไงก็คือรอด
เก่งมากสวยมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับ KCON วันแรกนะคะ จะบอกว่าแกฉันโดนคนนี้ตก JO1 คือฉันน่ะกำลังเหมือนปลาสวายที่แบบรอคนมาให้อาหารกันอยู่ใช่ปะแล้วอยู่ดีเขาก็มาแล้วเขาก็นั่งแล้วเขาก็ยิ้มแล้วทุกคนก็แบบโอ้กูตายหรือยัง ฉันมาตายไปแล้วแก โอเคแต่ว่าวันนี้นะคะ ก็คือสนุกมากจริงๆ ถ้ามีเคยคอนปีหน้าแนะนำว่าทุกคนมา เพราะว่า มันเลิศแล้วพยายามกดบัตรให้ทันแถวหน้าๆเพราะว่ามันเลิศมากจริงๆแถวนั้นนะคะส่วนวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ถ้าใครที่เห็นว่าเราป้ายยาอะไรไปแล้วแล้วอยากช็อปรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้มางาน KCON ต้องทำยังไง เข้าไปที่ Shopee เลยจ้าเดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าใน Shopee มีขายนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันต้องมาอีก แต่ vlog ก็คงจะจบเพียงแค่นี้เพราะว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันก็จะตายไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย